ทุกวันทุกวันแม่นางเสี่ยวอีมักจะมาที่บริเวณหน้าผาแห่งนี้
นี้นี้
เพื่อขอพรกับเง็กเซียนฮ่องเต้ ขอให้ข้าได้พบสามีของข้าสักครั้งเถิด ด้วยความอาลัยอาวรณ์ของมองนั้น นางค่อยๆน้ำตาซึมออกมา ชุดของฮ่องเต้ด้านบนมองไปบนฟ้าแล้วบอกว่าขอให้ข้าได้พบกับสามีข้าอีกสักครั้งเถิดสาธุทันใดนั้นนางทรุดลงกับพื้น ทรุดลงกับพื้น เศร้าสร้อย นางเศร้าสร้อยเย็นเฉียนเศร้ากว่านั้นอีกลงไปอีกลงไปอีก โอ้โห ในระหว่างที่นางกำลังขึ้นมา นางก็ยืนขึ้น นางยืนขึ้นแม่นางสิวอียืนขึ้น ประนมมือขึ้นมาอีกสักครั้งหนึ่งแล้วบอกเงเชียนว่า กูเป็นบ้าเอาไม่ใช่ไม่ใช่บอกว่าขอให้ข้าได้พบกับสามีข้าอีกสักครั้งเถิดทันใดนั้นมีฟ้าผ่าเอ้ยไฟฟ้าผ่าดังเปรี้ยง โอ้ยไม่ได้มากเลยพี่จังหวะนี้ทันใดนั้นพระเอกของนางเนี่ยค่อยๆย่องมาจากด้านหลังโดยที่นางไม่รู้ตัว ไม่รู้สิเสี่ยวอีต้องไม่รู้ไม่รู้เราต้องไม่รู้อ่าเราก็ต้องลองอะไรอาวรณ์ไปก่อนอ๋อ และสามีของนางนั้นมีนามว่า หวังตอกเจ้า
เจ้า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 
ได้เดินมาสวมกอดอย่างรุนแรงในบริเวณด้านหลังสวมกอดอย่างรุนแรง เสี่ยวอีเสี่ยวอีด้วยความตกใจ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วหันกลับมาดูหันกลับมาดูเฮ้ยท่านพี่ท่านพี่สบตากันสบตากันมองกันแล้วมองกันแล้วนางเอกของเราสวมกอดพระเอกนางเอกสวมกอดพระเอกกอดกอดเอ้ย มาดิมาดิ
เขาดูฉลาด
อ่าหลังจากกอดกันแล้ว แม่นางเสี่ยวอีจึงกล่าวไปว่าท่านพี่ข้าคิดถึงท่านเหลือเกิน ช่วงเวลาที่ข้าเหลือต่อจากนี้ข้าจะมีแค่ท่านเพียงคนเดียวเท่านั้นและทันใดนั้นเรื่องราวที่แม่นางเสี่ยวอีซ่อนไว้เนี่ยก็ปรากฏเพราะนางมีสามีอีกหนึ่งคน ค่อยๆเดินมาที่ข้างหลัง โดยที่นางไม่รู้ ฉุดกระชากแขนของนางมา
กอดสวมกอดสวมกอดจากข้างหลัง
สวมข้อแขนข้างหลัง เรื่องนี้คดีพลิกคดีพลิก คดีพลิกตายแล้ว ไอ้บูมันเขินจริงไหม คดีพลิก ไม่ใช่ไม่ใช่
เออ
เอามาต่อต่อต่อ
เดี๋ยวเดี๋ยวต่อต่อต่อไม่เป็นไรอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าใจเย็นอย่าเพิ่งเข้า
อ่ะ
หันหน้าเขาหันหน้าเจอกันอยู่ พระเอกจับหน้านางเอกแบบนุ่มนวล เออ ค่อยๆไหลลงมา
ไหลลงมาไหลลงมา
ที่คาง เชยเชยคางขึ้นเชยคางขึ้น
เชยคางขึ้นมาเชยคางขึ้น
เออ หน้าค่อยๆใกล้เข้าใกล้เข้าใกล้เข้า
เออ ค่อยๆเข้า เอาเฮ้ย เอาดิ มา
จะจูบจะจูบแต่ไม่จูบจะจูบแต่ไม่จูบ
ทำได้ไหม
หอมหน้าผากหอมหน้าผากหอมหน้าผาก
เปิดหน้าผากมา เอาเว้ยเอาเว้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ยพอแล้วไปแล้ว อย่าห้ามไปเลยไม่ห้ามอย่าห้ามไปแล้วโอเคโอเค
โอเคโอเค
โอเคอ่ะขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
โอเค โอ้โห
น้องมิวน้องมิวขอบคุณมากๆเลยนะขึ้นมาร่วมสนุกกันนะครับผมอ่ะน้องๆครับขอเสียงปรบมือน้องมิวหน่อยครับ
ขอบคุณครับ สนุกสนานนะคะ
อ่าขอบคุณค่ะ
เออ อ่า
เฮ้ยทำไมผมรู้สึกดีแปลกๆวะทำไมครับคุณอาจจะค้นพบแล้วก็ได้ผมบอกคุณแล้ว
เฮ้ย